เมนูข้าวคลุกกะปิเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่าติด1ใน5ของประเทศไทยที่อร่อยที่สุด
ยอดเลย
สุดยอด
เอาปลาไหม จะอร่อยกว่านั้น ลูกค้าหลายคนเนี่ยเขาจะฝังใจกับที่อื่น
มันคือมัน
อ๋อ
พอแบบปลาหลายคนเพื่อนเฮ้ยปลาแบบนี้ไม่โอ้โหเลี่ยนมัน
ใช่ไหม
ไม่ที่นี่ไม่มันแห้ง มันจะแห้งกรอบ
ไม่มันจริงๆครับ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับพวกเราในรายการโภชนาเกรียนตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่สวนร้อยปีตรงย่านสามย่านนะครับ
คุณผู้ชมอาจตกใจนะครับว่าด้านหลังเราเนี่ยเป็นเหมือนสนามโกคาร์ทจริงๆไม่ได้จะมาเล่นโกคาร์ทหรืออะไรครับคือตรงนี้เนี่ยเป็นลานจอดรถใกล้ๆร้านที่เราจะพาไปกินนั่นคือร้านอาหารร้านทับทิมครับ
และร้านทับทิมเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นตำนานที่อยู่คู่กับเชียงกงเนี่ยร่วมๆ40
Wow.
ปีเลย
คือเจ้าของร้านเขา inbox มาหาเรานะครับในโครงการ
ความหิวจงพินาศ
โภชนาการจงเจริญ
นี่ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ถนนบรรทัดทองนะครับอยู่ตรงหน้าซอยจุฬา30นะครับเดินไปอีกประมาณแค่20 เมตรนะครับจะถึงร้านทับทิมนะครับร้านนี้ที่เด็ดเขามีอะไรนะ
คือเขาบอกว่าเมนูข้าวคลุกกะปิเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่าติด1ใน5ของประเทศไทยที่อร่อยที่สุด
1 ใน 5
1ใน5แต่ว่าไม่รู้จะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชิมดูว่ามีข้าวคลุกกะปิแล้วมีเมนูอื่นด้วยหรือเปล่ามา
น่าสนใจอะน่าสนใจ
เดินไปนิดเดียว ถึงแล้วครับ
นี่ครับร้านทับทิม
นี่ครับร้านทับทิมมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ เรียกเจกอาแล้วกันนะครับโอ้โหนี่เจ้าของร้านทับทิมนะครับเจกอา
ครับผม ครับ
อ่ะ
เมื่อกี้ที่ผมเกริ่นๆไปตอนแรกเนี่ยร้านทับทิมเนี่ยเมนูที่ต้องสั่งเลยคือข้าวคลุกกะปิแต่ว่าที่เมื่อกี้ผมบอกว่าเนี่ยคือเมนูที่ติด1ใน5ของประเทศไทยมันมีที่มาที่ไปยังไงหรือว่ายังไงครับ
ครับ ครับผม คือเขามาเองเขาโทรมาหาเราเลยว่าสนใจออกรายการไหมเพราะทางรายการ
อ๋อ อ๋อ
Top Five เนี่ยเขาเห็นมีคนไลฟ์ใน Google เยอะ
อืมอ๋อ
ว่าที่นี่อร่อยกรรมการห้าท่านหรือกี่คนที่มา3 คนเนี่ย4 คนเนี่ยเขาชิมแล้ว
ตัดสินให้
ตัดสินแล้วว่าร้านผมได้คะแนนเยอะสุด
ว้าวอ๋อแต่ผมงงอยู่อย่างหนึ่งชื่อร้านทับทิมแต่มันเกี่ยวอะไรกันนะไม่เห็นจะเกี่ยวเลย
ทับทิมมันขนมไม่ใช่เหรอครับขนม
ใช่ครับใช่อาหาร
อ้าว
ถ้าทิมกรอบมันคือขนมหวานที่เมื่อก่อนผมเคยขายแล้วอร่อยผมเลยทำ
อ๋อแสดงว่าถ้าไม่อร่อยจริงนี่อยู่ไม่ได้นานขนาดนี้แน่นอน
คุยกันไปกินกันไปดีกว่า
ข้าวคลุกกะปินี่เวลากินจริงๆคือต้อง
คุณจะคลุกนะ
คลุกก่อน
ผมว่าคุณคลุกเลยคุณคลุกเลยคุณคลุกเลย
คลุกก่อนใช่ไหม
คลุกเลยทั้งหมดเลยเอามะนาว
นี่เขากินกันอย่างนี้ใช่ไหม
กินมะนาวป่ะกินมะนาวป่ะผมบีบให้
กิน ทีเด็ดของผมนี่คือมะม่วงเลยใส่ก่อนเลยดีกว่ามาลองชิมกันดีกว่า หอมนี่ขนาดยังไม่ได้กลืนเข้าไปเลยนะ
โดยเฉพาะข้าวเนี่ยเราได้คะแนน
อืม
เต็ม 10
โอ้โหข้าวใช่ไหม
หอมจัดเลย
มีสูตรลับไหมครับสูตรลับ
กะปิเราใช้กะปิระยอง
ผมจะบอกให้ว่าคือมันอร่อยแบบอร่อยจัดๆเลยคือผมไม่ค่อยกินข้าวคลุกกะปิเท่าไหร่แต่กินข้าวผัดบ้างนี่คือกลิ่นแบบข้าวผัดหอมมีมะม่วงตัดมีกุ้งแห้งคือ
ยอดเลย
สุดยอด
อ่ะ
มะนาวนี่สำคัญมันต้องมีเปรี้ยวนิดนึง
อืม
หรือเปรี้ยวนำนี่มันจะได้อร่อยเพราะบางคนเขาทานไม่เป็นเขาทานแต่ข้าวโดดๆอาจจะไม่อร่อย
อืม
หอมมากอร่อยมากอร่อยเลยคือมันกินกุ้งแห้งที่มันกรอบอ่ะ
อ๋อใช่ครับ
แล้วมันกินกับข้าวที่มันหอมเนี่ยอร่อยมาก
เราข้ามเมนูนี้ไปก่อนอันนี้บ้างดีกว่า
อืม
มีเมนูนี้อะไรครับ
คือเกี๊ยวกรอบราดหน้าครับ
อ๋อตอนแรกผมนึกว่ามีกรอบ
หาทานยาก หาทานยาก
นึกว่าเส้นใหญ่ทอด
เพราะว่าในกรุงเทพไม่มีแน่นอนผมแนะนำมันถ้าเจอใครสั่งคนไปมีบอกไอ้เฮีย เอาปลาไหม
อืม อืม
จะอร่อยกว่านั้น
ที่สงสัยว่า
กุ้งครับเด้งๆเลย
ป้าเดี๋ยวจะไปที่อื่นก่อนสุดท้ายสุดท้าย
มา นะ
อันนี้
สุดท้าย
เมนูนี้
หน้าหมูหน้ากุ้งใช่ไหมครับ
หน้ากุ้งขนมปังหน้ากุ้งที่นี่
หน้ากุ้ง อันนี้เด็ดยังไงครับเฮีย
เราจะแห้งไม่มัน
อืม
ลูกค้าหลายคนเนี่ยก็จะฝังใจกับที่อื่น
มันคือมัน
อ๋อ
พอแบบมาหลายคนเพื่อนเฮ้ยมาที่นี่โอ้โหเลี่ยนมัน
ใช่ไหม
อืม
ไม่ที่นี่ไม่มันแห้ง มันจะแห้งกรอบ
ไม่มันจริงๆครับปกติร้านอื่นที่ผมเคยทานเนี่ยพอกัดลงไปปุ๊บเนี่ยน้ำมันนี่ท่วมปากเลย
ใช่และเลี่ยน
อันนี้ไม่มีเลยครับ
และเลี่ยนขนมปังมีเกรดนะ
เรียกได้ว่าสุดยอดทุกเมนูเลยเฮียฝากร้านหน่อยว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ร้านผมอยู่ถนนบรรทัดทองนะครับอยู่ระหว่างซอยจุฬา32หาง่ายมากครับถ้าหาไม่เจอลองถามคนแถวนี้เขารู้จักร้านผมหมดนะฮะ
เว้ยวันนี้ขอบคุณมากเฮีย
ครับ ฮะอย่าเพิ่ง
ฮะ
เดี๋ยวผมมีเมนูทีเด็ดอีกอันหนึ่งให้ทานนะครับผม
มีอีกเหรอ
โอ้โหอะไรเนี่ย
ครับ ครับ อันนี้ปลาวงผัดขี้เมาครับ
ปลากระพงผัดขี้เมา
ไม่ เดี๋ยวคือเฮียเขาห้ามเราปิดรายการด้วยอ่ะ
ว้าว
ได้อันนี้ขาดไม่ได้ครับอันนี้
<laughs> อ้าว ขาดไม่ได้เลยใช่ไหม
ครับ
เราปิดรายการไปด้วยกินไปด้วยก็คืออันนี้เป็นกระพงผัดขี้เมานะครับ
เดี๋ยวเรามาชิมก่อน
ชิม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 อ่ะ
ก็เพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับแชร์เพจนะครับใครเห็นนะก็ช่วยกันแชร์นะแล้วก็ใครที่อยากจะให้เราไปแบบว่าไปกินเนี่ยนะส่งกันเข้ามาเยอะๆเดี๋ยวเราจะตามไปกิน
กด subscribe ด้วยนะเบนเลิกถ่ายแล้วมันมาเร็ว
รสชาติ
โอ้โหผมเนี่ยอร่อยมากผมว่าจริงๆมาที่นี่นะอยากได้เมนูสั่งไปเลยผมว่าอร่อยทุกเมนู
ใครชอบอะไรสั่งอย่างนั้น
สั่งอย่างนั้นเลยมาเลย
ใครชอบอะไรสั่งอย่างนั้น
เฮ้ยเบนพอแล้วมากิน
เพราะบางทีคนเราชอบไม่เหมือนกัน
มาพอ
ครับนี่ได้กับแกม
ไป